สวัสดีทุกคนจ้า ที่ติดตามแฟนเพจ สวนภาคินเด้อ วันนี้ก็ ทำ กิจกรรมหลายอย่างแท้ๆกิจกรรมฉันมันก็ไม่ไม่ ไม่จบไม่สิ้นเป็นนะแกเอ้ย คือมันก็มีทุกวันนะเนาะกิจกรรม เดี๋ยวฉันจีไอ้ ให้พวกแกดูว่าฉัน เพาะ เพาะเมล็ดไอ้ นี่น้อยนา เมล็ดที่ที่พ่อในว่านี่เป็นน้อยหนาหนัง น้อยหนาหนังนะจ๊ะ แล้วการที่เราจะเพาะเมล็ดเนี่ยคือน้อยหนาน้อยหนาเนี่ยเมล็ดน้อยหนาเนี่ยมันไม่ได้แบบ เพาะแล้วมันเกิดง่ายๆนะ คือมันใช้เวลามากเพราะฉะนั้นเองก็เลยต้องหนีบขั้วมัน หนีบขั้วเมล็ดมันเพื่อ เพื่อให้มันเกิดเร็ว ถ้าเราหนีบหนีบขั้วมันมันจะเกิดเร็วนะคะซึ่งเราก็มีเมล็ดพันธุ์ขายทั้งแบบหนีบแล้วก็ไม่หนีบก็คือถ้าใครที่ซื้อไปแบบเป็นเมล็ดเลยก็เมล็ดละหนึ่งบาทขายถุงอ่ามีห้าสิบเมล็ดหรือหนึ่งร้อยเมล็ดเงี้ยถุงละห้าสิบบาทหรือถึงหนึ่งร้อยบาทก็ได้หรือว่าถ้าใครจะเอาเมล็ดที่หนีบแล้วเนี่ย อ่าก็เม็ดละสองบาท นะคะ แต่ซื้อมาก็ลดเด็กแจกแถมให้ได้นะคะก็ ใครสนใจก็ทักมาแล้วก็ไม่ได้ขายแค่เมล็ดนะเราจะขายแบบ เอ่อเพาะ เพาะชำแบบต้นกล้าต้นกล้าขนาดเล็กขนาดเล็กเนี่ยเราก็จะคิดต้นละสิบบาทแต่ถ้าเพาะใส่ถุงเพาะชำ ก็ราคาก็จะมีตั้งแต่ ยี่สิบบาทจนถึงห้าสิบบาท แล้วถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อต้นที่สูงประมาณห้าสิบเซนขึ้นไปเนี่ย อ่าก็จะราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสามร้อยบาทต่อต้นอันนี้คือน้อยหน่าหนังน้อยหน่าหนังนี่คือ ข้อดีของน้อยหน่าหนังคือรสชาติมันจะ มันจะหวานหอมแล้วมันจะเด้งมันจะหนึบมันจะเด้งดึงหนึบ เขาเรียกอะไรหนึบในอ่ะเออหนึบในอ่ะเออมันจะอร่อยมันจะหอมมากใครที่เป็นสาวกน้อยหน่าหนังห้ามพลาดนะนะถ้าใครกลัวเพาะไม่เกิดก็ซื้อแบบเป็นต้นไปก็ได้ แต่ใครซื้อเป็นเมล็ดไปอ่ะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีวิธี ปลูกบอกไปให้ด้วยนะจ๊ะเรามีวิธีปลูก บอกให้ด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่า มันจะไม่เกิดเพราะว่าเราเราเราบอกเราบอกลูกค้าทุกคนอยู่แล้วนะคะเราบอกลูกค้าทุกคนอยู่แล้วว่าปลูกยังไงให้ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะใครที่ทักมาซื้อนะคะแต่ถ้าจะให้ฉันหนีบขัวไปให้เลย หนีบ หนีบขั้วมันไปให้เลยเพื่อให้มันเกิดง่ายอย่างเงี้ยก็ได้ได้เหมือนกันนะคะก็เม็ดละสองบาทแต่ถ้าเกิดว่าไม่หนีบขั้วก็เม็ดละบาทเอาไปหนีบเองก็ได้นะคะทุกคนนะคะแล้วใครที่ซื้อแบบอ่า เพาะชำใครที่ซื้อแบบเพาะชำที่ฉันชำแบบเนี้ยที่เป็นต้นเล็กอ่ะ อ่าก็ต้นละสิบบาทนะคะฉันก็จะใส่ถุงไปให้แบบน่ารักน่ารักนะคะแล้วก็ ใครที่จะเอาต้นเพาะชำใหญ่ ที่ใส่ถุงใส่ถุงเพาะชำดำไปแล้วอ่า ต้นละยี่สิบบาทถึงห้าสิบบาทขึ้นอยู่กับขนาดเนาะ แล้วก็ถ้าต้นมันสูงเกินห้าห้าสิบเซนแล้วราคาก็จะอยู่ที่ร้อยแปดสิบถึงสามร้อยบาทอยู่ดูแล้วแต่รุ่น ว่ารุ่นไหนแต่อันนี้เป็นพันธุ์น้อยหน่าหนังนะจ๊ะของเรามีทั้งน้อยหน่าเนื้อแล้วก็น้อยหน่าหนังเด้อใครอยากได้เมล็ดพันธุ์หรือว่าต้นพันธุ์นะ ก็ ติดต่อมาได้ทักแชทมาได้เลยหรือว่าเบอร์โทรตามที่ อ่าตามที่แจ้งเลยนะคะ ตามที่แจ้งเลยตอนนี้ก็เพาะเมล็ดพันธุ์นะคะ เพาะเมล็ดพันธุ์นะคะ รับรองว่าปลูกเกิด เกิดร้อยทั้งร้อยเกิดร้อยทั้งร้อย นะคะมันมีวิธีอยู่เดี๋ยวจะเขียนบอกให้สำหรับคนที่สั่งซื้อนะคะเขียนบอกเคล็ดลับไป นะคะ ใครที่สั่งซื้อก็ทักแชทมาเลยฉันตอบแชททุกวันใครที่ แชทมาแล้วก็รอแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวฉันเนี่ยค่ำๆมืดๆเนี่ยก็เพาะแล้วแล้วก็ฉันก็จะไปตอบแชทแหละไม่ต้องห่วง นะคะทุกคน ก็สั่งกันมาได้ น้อยหน่านี่มันเป็น ผลไม้ที่ เหมือนจะปลูกยากก็ว่ายากเหมือนจะว่าง่ายก็ง่ายแต่การดูแลรักษาก็ไม่ง่าย กว่าที่ได้กินเนี่ยไหนแมงวันทองเด้งไอเด้งน้องหมวยเนาะ
อืม
แม่เอ้ย
นี่เด้อ
เออเออกว่าจะได้กินเนี่ยแมลงวันทองเดี๋ยวนอนจ้อเดี๋ยวนู่นนี่นั่น อ้าวแต่ว่าข้อดีของการปลูก มันก็มีเยอะ
อันนี้ที่แรกนะเก็บไว้ดา
อืม เออแต่ข้อดีของการปลูกเองปลูกไว้กินเองเนี่ยมันก็มีเยอะเพราะว่าอะไรเราไม่ต้องไปซื้อกินปลูกทิ้งไว้เล่นๆหัวหัวมันก็ได้กินเราก็ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดกิน แล้วเราก็ได้ความสุขในการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรทำ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนาะทำการเกษตรนี่เมล็ดมันนี่อันนี้ฉันฉันคลิปฉันคลิปต้องคั่วมันแล้วคือบีบคั่วแล้วนะคะหนีบคั่วแล้วเพื่อให้มัน เกิดง่าย ใครที่เอาแบบหนีบแล้วก็ได้หรือไม่หนีบแล้วก็ได้นะใครที่สั่งเมล็ดไปปลูกนะ สั่งมาได้เลยนะคะอันนี้พันน้อยหน่าหนังนะคะน้อยหน่าเนื้อก็มีเด้อสั่งมาได้เลยอันนี้น้อยหน่าหนัง น้อยหน่าภาพยนตร์จ้ะเฮ้
น้อยหน่าหนัง
น้อยหน่าหนังเออคือมันแบบยังไงล่ะมันมัน มันอร่อยอ่ะฉันนี่เป็นคนหนึ่งที่ถ้าให้กินน้อยหน่านะฉันจะเลือกน้อยหน่าหนัง เพราะว่ากินแล้วมันนึบอ่ะมันนึบมันเด้งดึงมันหนึบในแล้วมันหวานหอม อันนี้คือคือตัวฉันเลยนะ นะ ตอนนี้ฉันก็ชี้หว่านเมล็ดใส่ไอ้ ในในไอ้กระถางเพาะชำ สำหรับลูกค้าที่สั่งจองเอ ลูกค้าที่สั่งจองแบบต้นพันธุ์เล็กขนาดเล็กอ่ะเนี่ยที่ว่าต้นต้นละสิบบาทเนี่ยที่ฉันเพาะในนี่น่ะ ต้องจองนะ จองนะ ต้องจองนะต้องสั่งจองนะคะเพราะว่ามันเยอะพอสมควรนะคะ เยอะพอสมควรนะคะในการเพาะตอนนี้ก็ ออเดอร์ก็เริ่มไหลมา วันนี้ก็ส่งลูกค้าไป ลูกค้าก็ตามว่าเช้าโอ้ลูกค้าโทรมาสี่ห้าสายไม่ได้รับ นอนลุกไม่ตื่นเมื่อวานนี่มัวแต่ทำดินนี่ดินสำหรับเพาะชำเนี่ยมันต้องผสมดินด้วยไงกว่ามันจะขึ้นมันก็ไม่ใช่ง่ายๆเนาะนะคะเอาตั้งไว้นี่ก่อนเลยพี่ นะ แต่ทุกคนคะก็อยากจะบอกว่ามันก็มีวิธีมันมีเคล็ดลับอยู่นั่นแหละถ้าใครรู้เคล็ดลับมันก็ ไม่ยากเดี๋ยวใครที่สั่งเนี่ยฉันก็จะบอกเคล็ดลับไปเลยว่าทำยังไงปลูกยังไง ใครที่ซื้อแบบคลิปคลิปเมล็ดไปแล้วมันก็ดีนะ ไม่ต้องไปนั่งคลิปให้เมื่อยแกว่าเห็นคลิปอย่างงี้เหมือนจะง่ายนะแต่ แต่ก็ไม่ง่ายนะใช้เวลาเยอะมากเลยนะทุกคน นะคะ น้อยหน่าหนังเด้ออร่อยมากๆเลยนะคะทุกคนมีขายทั้งเมล็ดพันธุ์แล้วก็ต้นพันธุ์แบบเล็กต้นพันธุ์แบบกลางแล้วก็ต้นพันธุ์แบบใหญ่ นะคะ สั่งจองมาได้เลยเด้อ อันนี้ก็ที่ให้เป็นแบบจองนะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาไงพอเพาะปุ๊บก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะแต่มันก็จะเร็วกว่าปกติแหละเพราะว่าเราก็มีเคล็ดลับพิเศษ นะคะน้อยนานี่คือจะเป็น อะไรที่ผลไม้ไทยที่ อร่อยมากๆอ่ะ สำหรับฉันฉันก็ว่ามันก็เป็นราชินีของผลไม้ไทยอีกอย่างหนึ่งนะคือแบบ มัน ไม่หนาหนังมันหนึบในมันอร่อยมันหอมมันหวานอ่ะมันแบบฉันชอบอ่ะ มันก็มีหลายสายพันธุ์เนาะน้อยหน่าเนื้อน้อยหน่าหนังน้อยโนงมันมีอะไรเพียบ แต่ว่าก็นี่มันตอนนี้มีน้อยหน่าเนื้อน้อยหน่าหนังเด้อสั่งมาได้ทั้งเมล็ดแล้วก็ต้นพันธุ์
จ้า
ใครที่ติดตามอยู่ก็ขอบคุณนะคะใครที่ติดตามอยู่ก็ขอบคุณถ้าไม่เป็นการรบกวนก็ฝากแชร์ให้เด้งเด้อคนบ้านเองใจดีกันดอก คนไทยเราน่ะน่ารักเจน ซื้อไปปลูกเองมันไม่ต้องไปกินที่ตลาดไม่ต้องไปหาซื้อปลอดสารพิษพี่น้องปลูกง่ายโตไวได้กินไว นะคะ ปีสองปีก็ได้กินแล้วนี่นะ ปลูกง่ายเจนเวลาเป็นลูกถ้าเกิดเรากลัวแมลงวัน ทองอะไรก็เราก็เอาถุงไปครอบ เออมันก็ได้กินแล้วนะ เคล็ดลับมันมีเยอะแยะ อยู่ที่ว่าเรา จะทำมันไหม นะคะ ไอ้หลายหลายคนที่บอกว่าโอ๊ยฉันปลูกต้นไม้ไม่รอดหรอกอย่างนั้นอย่างนี้หนูปลูกหนูเป็นคนปลูกต้นไม้ไม่ขึ้นอ่ะอย่าไปเชื่อ มันอยู่ที่เคล็ดลับมันอยู่ที่ความใส่ใจจ้ะ เดี๋ยวเราบอกเคล็ดลับให้ใครที่สั่งซื้อสั่งมาเลย แบบเมล็ดธรรมดานะคะเม็ดละหนึ่งบาทแต่ถ้าใครที่ เอาเมล็ดที่หนีบขั้วแล้วหนีบหนูหนีบขั้วไปให้แล้วพร้อมปลูกเลย นะคะ ตัวนี้เม็ดละสองบาท เดี๋ยวจิลดแลกแจกแถมให้พร้อม นะ แล้วคัดเมล็ดอย่างดีเมล็ดเมล็ดที่ไม่ดีเราเอาออกอย่างเดียวจ้ะ แบบของเรานี่แบบคัดนะคะ เมื่อวานนี่ลูกค้าสั่ง เมล็ดมะรุมมากันเพียบเลย แชทเด้งรัวเลยมะรุมนี่ก็เป็นอะไรที่น่าปลูกเลยนะเพราะว่ามันรักษาโรคได้ด้วย
อืม ใช่
เออมันดีตรงเนี้ยคือมันเป็นยา ถ้าเรากินอาหารที่มันเป็นยาชีวิตเรามันก็ อายุยืนยาวอยู่ได้นานแล้วก็มีความสุขได้นานเนาะเราก็ไม่ค่อยเป็นโรคเป็นนู่นนี่นั่น นะนี่ข้อดีนะถ้าเรากินอาหารให้มันเป็นยาเนาะนะคะ
วันนี้ส่งแบบจุกๆเลยรถมารับ
เออวันนี้ส่งแบบจุกๆเลยนะคะ ของเรานี่รถ ขนส่งมารับถึงหน้าสวนเลยไม่ต้องห่วงจ้ะ เราดิวไว้แล้วนะคะสวัสดีทุกคนเด้อใครที่เข้ามานะคะ <laughs> คิดถึงกันไหมจ๊ะไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะคะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาแต่ก็จะพยายามไลฟ์สดบ่อยๆให้ทุกคนได้เห็นถึงความเคลื่อนไหวของสวนเราทุกคนได้เห็นว่าตอนนี้มีอะไรขายบ้าง ในสวนนะคะ มะละกอฮอลแลนด์ก็เริ่ม เริ่มอีกจะใช้เวลาอีกไม่นานก็เริ่มจะหามมะละกอฮอลแลนด์นี่เราเรา เราก็จะส่งตอนที่ ลูกหามนะเราจะไม่ส่งลูกซุกนะเพราะถ้าส่งลูกซุกมันจะเละไงกว่าจะไปถึงไงเพราะว่ามันใช้เวลาวันสองวันสามวันใช่ไหมล่ะ
ขนส่ง
เออเราก็จะส่งลูกหามไปไปถึงลูกค้าก็ได้ซุกกินพอดีอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็สั่งกันมาได้ นะคะตอนนี้ก็มีอะไรมีนอกล้วยน้ำว้ามะลิอองเมื่อเช้าก็ส่งหลายเมื่อเช้านี่โอ้ยส่ง
หกสิบกล่อง
หกสิบนอนู่นนะ แล้วก็มาลุมเม็ดมาลุม เมื่อเช้าสั่งยี่เป็นร้อย แล้วก็ เอ่อมีเมล็ดน้อยนาเด้อมีต้นพันธุ์น้อยนาเมล็ดน้อยนาสั่งจองกันมาเด้อ แล้วก็ผักต้นผักชายา สั่งได้เด้อ กิ่ง อ่ามันเบอรี่นะคะ หรือว่าจะเป็นพวกมะนงมะนาวมะกรูดตอนจองได้เลยค่ะ สั่งจองได้เลยบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องจองนะคะเพราะว่า บางทีมันทำไม่ทันบางทีลูกค้าเยอะแล้วก็ทำไม่ทันอาจจะต้องจองด้วยอะไรด้วยนะคะ แป๊บเดียวเนี่ย แต่ว่า ฉันไอตอนฉันเอาลงกระถางนี่มันแป๊บเดียวนะแต่ว่าตอนนั่งคลิปเมล็ดมันเนี่ย นั่งตัดขั้วเมล็ดมันเนี่ย
ทั้งวัน
ทั้งวันนี่ฉันทำทั้งวันนะนี่
ทำคนเดียวด้วย
ทำคนเดียวพร้อม
ทำคนเดียวพร้อม
เออ ลูกน้องให้ลงไปจับป่า อืม สวนเราก็มีจะมีทุกอย่างแล้วจ้ะก็พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะตอนนี้ เริ่มจะตอนกิ่ง ลูกค้าเริ่มสั่งจองตอนกิ่งมะนงมะนาวมะกรูด มะพร้าวอะไรก็สั่งมากันเพียบเลย สั่งมาได้เลยค่ะจองได้เลย โอนเงินปุ๊บฉันก็จองให้พอของได้ปุ๊บส่งทันทีเลย ไม่ต้องห่วงเลย
ไว้ใจได้แน่นอน
ไว้ใจได้เลย คนแบบนี้ไม่มีโกงคนไม่มี ไม่มีที่จะไม่ซื่อสัตย์ แล้วรับประกันพร้อม ถ้าเกิดว่าซื้อเมล็ดไปนี่ เอาง่ายๆ มันไม่เกิดมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเราบอกเคล็ดลับไปแล้วแล้วก็ คือ มันเป็นไปไม่ได้นะ
ใช่
<laughs> แล้วเราแถมให้ด้วย คือสมมติสั่ง สั่งห้าสิบเมล็ดเนี่ย แล้วก็ใส่ไปหกสิบอะไรเงี้ยนึกออกไหม
อืมไปให้เกินเกินอยู่แล้ว
เออเราใส่เกินเกินอยู่แล้วนะอืม ยังไงก็เกิด ยังไง ก็เกิน ไม่มีขาดรุ่นนี้มีแต่เกิน นะบอกเลยนะคะ เพาะเมล็ดพันธุ์ เพาะต้นกล้า ต้นกล้าน้อยๆที่จกออกแบบในนี่เลยกับสิบบาท ถ้าต้นกล้าใส่ในถุงเพาะชำกับยี่สิบบาทถึงห้าสิบบาท ขึ้นอยู่กับขนาดมันเด้อแล้วถ้าต้นที่สูงประมาณห้าสิบเซนขึ้นไปก็ต้นละร้อยแปดสิบถึงสามร้อยบาท ขึ้นอยู่กับขนาด ลำต้นขนาดใหญ่ความสูงมันนู่นนี่นั่น สั่งได้สั่งจองกันได้จ้ะหรือว่าจะเอาเมล็ดไปปลูกเองก็ง่ายเด้อไม่ได้ยุ่งยากเลย นะจ๊ะเดี๋ยวจะบอกวิธีปลูกปลูกยังไง นะคะ วิธีดูแลดูแลยังไง ง่ายมากเลยนะคะ ทักทายทุกคนเด้อจ้ามีใครพิมพ์อะไรมาเนี่ยเอ้ยขยันจังเลย ขอบคุณมากค่ะ ก็ขยันทุกวันละจ้ะ
พี่ฝนทิพย์
เออ พี่ฝนทิพย์สวัสดีจ้า
พี่มานิดบอกว่าห่างไกลส่งไหมคะ
ห่างไกลก็ส่งจ้า
มานิดแก่นเพิ่ม
ห่างไกลก็ส่งจ้าส่งจ้า
ส่งก็ไหนคะยะลาหรือเปล่าหรือว่าภูเขาเหนือ
เออจังหวัดไหนก็ลองถามมา เดี๋ยวที่เขาไปตอบว่า ค่าส่งเท่าไรอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไป
พี่บอเบียบอกว่าสวัสดีครับพี่แตนขยันจังเลยครับ
บ่าวเบียร์เหรอบ่าวเบียร์สวัสดีจ้าน้อง น้องเลิฟ นี่ อ่ะต่อไปฉันก็ที่เอา บ่าวเบียร์เป็นไงเนาะตั้งแต่มีลูกเงียบจ้อยเนาะ บ่าวเบียร์
พี่จุ๋มบอกขยันที่สุดเลยค่ะ
ขยันขยันพี่จุ๋มสวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม
คุณ
สั่งจองสั่งจองต้นพันธุ์ในหน้าไหมคะ สั่งจองไว้เลยโอนเงินไว้เลยนี่เดี๋ยวแป๊บเดียวงอกเลยแล้วส่งให้มีต้นพันธุ์แบบเล็กแบบกลางแล้วก็แบบใหญ่แล้วก็ขายเมล็ดด้วยเอาเมล็ดไปเพาะก็ได้เมล็ดจะเอาไปคลิปเองหรือจะเอาแบบ ไม่คลิปไปก็ได้แต่นั่งคลิปเองฉันบอกว่านี่แค่นี้ฉันคลิปเองนั่งมืดวันดอกนะ
คุณอธิพงศ์บอกว่า
ถ้า ฮะ
ไปเล่นคอนเสิร์ตดีกว่าพี่ ห้าห้าห้า
อ๋อมันก็แล้วแต่เราก็ไม่ทิ้งจักอย่างค่ะ
ใช
คอน่ เสิร์ตก็เล่นสวนก็ทำ
รับงานปกติค่ะ
ขายของก็ขายรับงานปกติค่ะ เราทำงานแบบ
คือการวางแผนอนาคตแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะคุณพี่ต้องต้องแจ้งแบบนี้นะ
อ่าใช่ การวางแผนแต่ละคนไม่คือกันอันนี้ของเราก็ เราเป็นมันเป็นความชอบส่วนตัวนะจ๊ะความชอบส่วนตัวเราไม่ว่ากันเนาะ
ค่ะ ใครไม่อินก็ผ่านก่อนนะค่ะ
ใช ใช่ เราไม่ว่ากันใครไม่ชอบการเกษตรก็ไม่เป็นไร แต่เราจะบอกเลยนะว่าการเกษตรน่ะมันคือปากท้องของชีวิตมันคือความเป็นจริง ในการเป็นอยู่เลยนะ นะคะ เดี๋ยวจักวันหนึ่งจีสำนึกแล้วก็จีรู้สึกว่าโอ้ฉัน น่าจะทำโคก
ตั้งแต่สมัยมีแรง
เออฉันน่าจะปลูกต้นไม้ฉันน่าจะปลูกผลไม้ฉันน่าจะปลูกผัก ฉันน่าจะทำโคกหนองนา จักวันจะคิดได้แล้ววันนั้นมันจะสายเกินไปอย่าปล่อยให้วันนั้นสายเกินไปเด้อพี่น้อง
วันที่เราแก่ไม่ใช่วันที่เราทำนะนั่นคือวันที่เราพักผ่อน
เออวันที่เราแก่คือวันที่เราต้องอยู่เฉยๆแล้วไม่ใช่วันที่เราต้องมาลำบากนั่งทำ เอ่อหลายๆคนบอกว่ารอเกษียณก่อนแล้วค่อยกลับไปทำว่ะฉัน มันไม่ใช่เด้อ ซื้อเมล็ดปลูกไปเลยจ้าตั้งแต่วันนี้เลย รอเกษียณแกก็แก่แล้วแกจะเดินไหวไหมล่ะ
น้องแตนทำไมสวยขยันเก่งอย่างนี้ครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะก็พยายามค่ะบั้นปลายชีวิตของเราก็จะได้อยู่อย่างมีความสุขค่ะก็ไม่ได้หวังสุขสบายอะไรขนาดนั้นหรอก คือสบายมันก็คงไม่สบายอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเราหวังเราเราชอบแบบนี้ค่ะ เราชอบแบบให้ชีวิตเรามีความสุขอะไรเงี้ยหนูอยู่ชอบอยู่กับต้นไม้ชอบอยู่กับพันไม้หนูก็ปลูกต้นไม้ไหนไหนปลูกหนูชอบด้านนี้แล้วหนูก็ขายไปด้วยเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะคือมันก็ มันเป็นความรักความชอบของแต่ละคนเนาะ นะคะ เราใส่ใจทุกอย่างมันก็จะดีหมดแต่ถ้าเรามองข้ามอะไรทุกอย่างมันก็จะแย่หมดคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เขาก็จะใส่ใจในเรื่องเรื่องนั้นที่เขาทำเขาถึงประสบความสำเร็จนะคะ เอาเอาเป็นว่าใครสนใจก็สั่งมาเด้อ นี่สั่งมาเลย มีทั้งเมล็ดพันธุ์มีทั้งต้น แบบเพาะ ในถุงเพาะชำหรือจะแบบเพาะแบบใน กระถางแบบนี้แล้วแงะออกเลยแล้วก็ส่งให้เลยก็จะเป็นถุงอันมันจะอันนี้จะเป็นต้นเล็กไงก็ถุงละสิบบาท ต้นละสิบบาทอะไรแบบเนี้ย ถ้าต้นใหญ่ก็ยี่สิบถึงห้าสิบถ้าต้นห้าสิบเซนติเมตรขึ้นไปก็ร้อยแปดสิบถึงสามร้อยขึ้นอยู่กับขนาดก็ว่ากันไปเนาะนะคะใครสนใจก็ทักมาทักแชททักแชทมาในเพจเลย นะคะวันนี้ก็มีลุง มีลุงเอ่อลุงสมจิตโทรมา โอนเงินว่าลูกสาวโอนเงินให้แล้วเด้อว่าแกแชทไม่เป็นไงแล้วก็โทรมาน่ารักน่ารักอยู่สุพรรณไหม
อ๋อ โอ
อยู่อำเภอ้ศรีประจันแกน่ารักมากเลย ลุงโอนเงินให้แล้วเด้อโทรมาเมื่อเช้าโทรมาห้าสายไม่ยอมรับสายเลยเนาะบอกโอ้ลุง้
โอ
ฉันตื่นไม่ไหวฉันปวดหลังเมื่อวานฉันทำไหน <laughs> ฉันส่งเป็นไข่ดาก็ว่างี้
อ๋อลุงแกโทรมาเองเลยนี่
ลุงโทรมาเองเลยลุงน่ารักมาก
แสดงว่าเห็นก็คิด
ได้รับรอบที่หกรับสายนั่นน่ะ
โอ้
บางทีรับสายช้าก็อย่าว่ากันเด้อถ้าใครแชทเป็นก็แชททิ้งไว้เลยสั่งของไว้เลยที่เอาอะไรก็สั่งไว้เลยอยากถามอะไรก็ถามมาเลยนะคะ เรายินดีนะคะที่จะตอบที่จะให้บริการลูกค้าทุกคนอยู่แล้วที่โดยเฉพาะคนที่สั่งซื้อ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นต้นพันธุ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะนาวมะกรูดมะลุม ละกอมะละกอดิบละกอสุก มะละกอหรือจะเป็นกล้วยหน่อกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่กล้วยหอมกล้วย
กล้วย
อ่ามะลิอ่องกล้วย ปากช่องห้าศูนย์ สั่งกันมาจ้ะ ฉันก็ ส่งให้ลูกค้ารัวๆคือกันค่ะพยายามเร่งที่สุดในการตอนกิ่งตอนนี้กิ่งมะนงมะนาวจองได้เลยจองมาได้เลยนะคะ เพราะว่าก็ต้องจองนิดนึงนะคะเพราะว่าเอ่อบางทีเราก็ทำไม่ทันถ้าลูกค้ามากคือการตอนมันก็ใช้ระยะเวลาตอนกิ่งเนี่ยสมมติตอนกิ่งเนี่ยกว่าที่ได้เนี่ยประมาณกว่ารากจะออกเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนนะ
ใช่
แล้วพร้อมตัดจริงๆประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะ
ต้องใช้เวลา
เออทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จองไว้นะคะจองไว้ปุ๊บพอได้ปุ๊บฉันก็คือฉันจดไว้อยู่แล้วลูกค้าคนไหนสั่งก่อนสั่งหลังอ่ะเขาเนี่ยของคิวเขานี่ก่อนอย่างเงี้ยนะ อ่ะก็สั่งมาได้เลยนะคะใครสนใจก็ ทักแชทมาเด้อพี่น้องเด้อเอาเดี๋ยววันนี้ไลฟ์สดแค่นี้ก่อนเด้อเพราะว่าเดี๋ยวจีรีบทำมันจีคำซะก่อนมันจีมืดตานะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะสั่งซื้อกันมาเยอะๆเด้อเดี๋ยวไปตอบเองบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ